ไปดีกว่า อันนี้มาถึงรุ่นใหญ่กันบ้างดีกว่า
ครับผม
พี่นิวจิ๋วครับผมสุดปลื้มนักร้องที่ได้รางวัลนักร้องหญิงที่สุดแห่งปี แล้วก็มาบอกแซมนิดนึงด้วยเหมือนกันว่าแอบทำซิงเกิลใหม่ด้วยนะครับ
ฮะ ใช่แล้วนะครับผมยังไงนะฮะก็ต้องขอแสดงความยินดีกับพี่นิวพี่จิ๋วก่อนนะครับผมกับรางวัลแรกเลยนะฮะของปีนี้เลยครับกับนักร้องหญิงที่สุดแห่งปีนะครับจากเวที
ครับ ครับ
Dara Daily The Great Award ครั้งที่ 4 นั่นเอง
ใช่ครับผม ซึ่งงานนี้ทั้งสองสาวได้รู้สึกยังไงบ้าง และซิงเกิลใหม่เตรียมตัวมายังไง เราไปสัมภาษณ์เขามา
ครับผม
ไปดูกันเลยครับ
นะครับ
ถือว่าเป็นรางวัลแรกเปิดปีมาแล้วก็ได้รับรางวัลจากดาราเดลี่นะคะ ต้องขอบคุณทุกๆคนที่ให้คะแนนโหวตด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ
กับรางวัลนี้ค่ะรางวัล
นักร้องหญิงที่สุดแห่งปี 2014 ค่ะ
ตอนรู้ว่าตัวเองได้รับรางวัลนี้กรี๊ดไหมคะอยู่
หัวใจเต้นแรงค่ะ
ตื่นเต้นทุกครั้งที่เรียกว่าได้เป็นผู้เข้าชิงรางวัลแล้วก็ได้รับรางวัลมา มันถือว่าเป็นแรงขับเคลื่อนให้กับการทำงานในปีต่อไปของเราด้วย
ถ้าถึงงานเพลงนะคะก็น่าจะมีเพลงละคร ก็เดี๋ยวฝากติดตามอีกทีว่าจะประมาณเดือนไหนที่เราได้ฟังกันเต็มๆค่ะ แล้วก็ส่วน DVD คอนเสิร์ตของพวกเราก็ประมาณกลางเดือนกุมภานะคะ
ค่ะ
NJ Concert We Belong Together ค่ะ
ตอนนี้ก็กำลังรอฟังอยู่ค่ะ
ใช
เป็น่นักแต่งเพลงที่เคยแต่งเพลงให้เราอยู่แล้วด้วย แล้วก็ request เขามาแต่งเพลงละครให้ ก็รอฟังพร้อมๆกันดีกว่านะคะ
เนื้อเพลงมันจะต้องโดนหรืออารมณ์มันจะต้องมาเต็มเรากดดันไหมคะพี่ฟ้า
มันก็มีบ้างค่ะ แต่ว่ามันก็คือมันคือความตั้งใจในการทำงานนะคะ เพราะว่าเวลาเราทำจริงๆมันก็เหมือนกับ เราก็เป็นคนฟังเพลงคนหนึ่งเหมือนกันที่เราฟังแต่ละงานของเราว่าแบบมันพอหรือยัง มันพร้อมจะเป็นซิงเกิลใหม่ของเราหรือยัง
ก็ถือว่าเป็นบุคคลคุณภาพนะครับผม เพราะว่ากว่าจะทำเพลงออกมาแต่ละเพลงนี่ก็มีกรรมวิธีในการผลิตแบบเยอะมากๆใช่
ฮะ ใส่ใจสูงด้วยเหมือนกันฮะซึ่งงานเมื่อกี้นี้ก็พี่นิวจิ๋วก็สวยกันมากๆด้วยเหมือนกันด้วยลุคใหม่ตัวเงาสะท้อนแสงระยิบระยับเลยนะฮะ
นะครับผม ครับผม ครับ ครับผมนะ
ฮะ ฮะ
อะไรอะ
ฮะ
อะไรพูดไปแล้วยิ้มไปคืออะไร
ก็ดี
อ๋ออารมณ์ดีนะครับอ่ะ
อารมณ์ดี วันนี้สาวออกข่าวเยอะไงนะ
นะครับผมยังไงก็ติดตามแล้วกันนะครับสำหรับแฟนคลับของพี่นิวพี่จิ๋วนะครับว่าเขาเนี่ยจะมีนะครับผมซิงเกิลใหม่เมื่อไหร่นะครับจะเป็นเพลงแนวไหนนะครับเดี๋ยวแตกฟองไลฟ์นะครับเอามาอัปเดตกันอย่างแน่นอนนะฮะ
ครับ